ว่าเราต้องไป map แรก เวอร์1นะไม่ไหวแล้วอันนี้คือต้องแบบ ใช้ด้านดวงแล้วก็โหมเฮงที่ดีหน่อยนะฮะ เราอยากได้ประมาณ5ตัวนะครับ1 2 3 4 5อ่ะยืนจุดสุดท้าย โอ้ยได้แน่นอนอย่างนี้โอ้โห ทัวร์เลยอันนี้ทัวร์เลยแบบโมเฮงดี นี่ ทอง ป๊าบ เฮ้ยโอ้โหป๊าบเลยเฮียเข้าตัวเลยปุ๊บปั๊บแตกทอง2ตัวโป๊ะโอ้โหสมุดเดียว กระทิงนี่กระทิงกระ
あら、私を呼んだの？
โอ้โหตกใจหมด กระทิงไอสัตว์ <laughs> กระทิงเลยทีนี้กระทิงไม่ใช่อะดิยังไม่ใช่ SSR กระทิง โล อย่านะอย่า โอ้ my อ้าว กูได้การ์ดมันด้วย โห ถามจริง นี่มันตู้ การันตีจริงไหมเนี่ย หมอนี่มันไม่พอ มาแล้วครับผมช็อตนี้ ลืมปลาอ้าตากอ้าปากไม่ให้อ้าตากพูดผิดไหมฮะไม่ได้เลยเนี่ย พูดผิดไม่ได้เลยที่จบเลยอ้าวเป็นไงล่ะลั่น อ๋อหอข้าม โอ้โหเกลือ ใจสั่นละเดี๋ยวนะแป๊บนึง <coughs> เราไปสุ่มแห้งตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะสุ่มแห้ง เฮ้ยสุ่มแห้ง สุ่มแห้งอย่าบอกนะว่า ปากเอ้า เฮ้ย สุ่มแห้ง แต่มันไม่แห้งอะน้อง วู้ การ์ด อ้าว ยามิ กูเปิดมึงมา จะหมดตูดอยู่แล้วไป50ใบยังไม่เห็นมาสักกระตุกหนึ่งนะครับ ขอประมาณ3ตัวอัพป๊าบ เข้มโอ้โหใบเดียว โอ้โห อย่าไปสุ่มตู้นี้ดีกว่านะฮะฆ่ามันไปเลยดีไหมไหนขออีกทีดิเพื่อความชัวร์ประตูทอง และก็เฮ้ย ลืมตาอ้าปาก ลืมตาแต่ไม่อ้าปาก มันไม่ใช่ตู้ที่แท้จริงอันนี้แบบโอ้โหตู้เกลือ โอ้โหกูเติมมาเพื่ออะไรครับน้องชายทั้งหลาย อ๋อเหลือหนึ่งตัวแบบ โอ้โห งามไส้แล้วทีนี้ ยืนงอกเลยครับ ไหนลองเปลี่ยนตู้ไปสุ่มอีดอกนี้หน่อยดิ ไปเลยละกัน ป้ามไหนดูดิเลทเป็นยังไง ไอ้ตู้นู้นมันแบบสุดจัดประหลัดบอกแล้วก็โป๊ะอุ้ยออกง่ายนี่ว่าไอ้ตู้นู้นหลอกลวง แล้วก็แตกไหมไม่แตกสักโลแบบแตก2ตัวอะไรเงี้ยไม่เอามาวะ นี่ไงมาเลยเดี๋ยวแอตตาหนึ่งเนี่ย อ้าวนี่ไงตัวนี้อยากได้นี่ผมอยากได้ตัวนี้เอ้ยไม่ใช่ผิดตัวไอ้ตัวนี้ก็อยากได้เหมือนกัน
全員処刑。
เป็นกระทิงดำแล้วก็อ้าว โหคนละกระทิงอ่ะ แล้วก็การ์ดไม่เอาการ์ดไม่เอา ได้ไร กระทิงอย่าบอกนะ มาอีกเร็ว ก็ได้ อ้าวอ๋อนี่แอสต้ามาเฉยเลย เอาแล้วครับถึงเวลาทำดาวขึ้นขั้น โอเคได้แอสต้ามาใช้ได้ เอาตู้ล่างต่อแล้วกัน ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว ผมยังไม่ยอม โอ้โหเปิดตู้นี้ประตูไม่ทองเลยครับทุกคน ไปแล้วชีวิต โอ้โหตู้บรรลัยกัน โอ้ย งานงอกแล้วไอ้ตู้นี้ ไม่มีเลยนะฮะไม่มีเลยนะ เข็มดีๆที่มีรู โอ้โหสองครั้งถ้าไม่ได้นี่ตบกระบาลแตกเลยนะน้อง ไอ้ยามี โอ้ประตู <laughs> กูว่าตู้นี้มันแบบแปลกๆทุกคน แปลก แปลกมากโอ้โหไม่แตกด้วย ตู้นี้มันยังไงวะ กูยังไม่ยอมว่ะ กูยังไม่ยอมแค่นี้ไปต่อฮือประตูทองแล้วทองแล้วก็การ์ดมานะลูก กูหมดไปกับตูนแล้วก็โอ้โห ตายเฮ้ยครับห้อง <laughs> เรียบร้อย ไอ้เหี้ยประตูเกลือ ประตูเกลือ เฮือ ได้แล้วไอ้ตัวนี้โอ้โหได้มาหนึ่งตัว ได้มาตัวเดียว ใช่ไหมได้มาตัวเดียวโอ้โหอยากได้หลายตัวแต่แบบ โอ้โห สภาพแบบ นี่มันตู้แห่งความฝันจริงๆนะเนี่ย นี่มันเลทอะไรกันแน่วะ ไม่เชื่อ โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าตู้แบบนี้มันจะเกลือขนาดนี้เนี่ย โอ้ rate ตั้ง 0.06 เสือกได้ 0.04 rate 1.0 ได้ 0.15 ฮะ แล้วก็ไม่ได้เลย <laughs> แล้วก็ไม่ได้เลยนะฮะโอ้ ไม่ไหววะเราอยู่จุดนี้ไม่ได้ครับต้องยืนใหม่เลยนะจริงๆ เฮ้ยเดี๋ยวผมอยากเติมสุ่มอีกว่ะแม่งไม่ไหววะแค่นี้มันรู้สึกว่าไม่เอ็มอิ่มเฮ้ยอิ่มเอม มาครับผมเรียบร้อยแล้วครับเติมเร็วมากอันนี้เอาแล้วฮะได้มาแล้ว แต่เราไปสุ่มต่อครับ พอก่อนตรงนี้ ผมจะสุ่มตู้นี้จนสุด จนเต็มคาราเบล การ์ดไม่มากูไม่ยอม พร้อมแล้วก็ ไปเลยละกัน เฮ้ยทอง ทอง ลืมตาอ้าปาก ไอ้โอ้ ลืมตา ไอ้ทวด มันคือใครนะไอ้คนนี้แม่ง มันไม่เคยจะได้ดีเลยนะน้อง โอ้โห ตู้นี้มันจะไม่มาจริงดีน้อง ไปครับต่อเลย10โอ้โห เกลือ ไม่มาจริง ไม่แตกเลยเหรอ มันไม่มีแตกจริงเหรอแบบ ประตูไม่ทองมันไม่แตกจริงเหรอ เอางี้เลยเหรอ โอ้ my god อ้าว ได้ตัวใหม่ SR เฉยเลย ดีต้อนรับสิทธิบริการ เอาการลินสวัสดีครับโอ้ยขอบคุณเอาเกลือมาเอาตังมาให้นะฮะ ขอบคุณครับ โอ้โห แล้วก็มาบัฟดวงผมเลยแล้วกันกูการลินจัดไป เปิดหน้ามา โอ้ มาแล้ว การ์ดมา เปิดมาหนึ่งอันแล้วสองสองสองไว้สองทุกคน มาแล้ว วู้กระทิงดำ
まずはご飯を食べるのだ。
กระทิงดำยังไม่ใช่ โอ้ยังไม่ใช่ โอ้ตกใจนึกว่ามันเป็น SSR ลืมไปว่ามันบัฟมาใหม่
団長の俺がつまらねえわけにはいかねえな。
มาแล้วหนึ่งตัวละคร
ああ、バカ野郎ども、元気？
การ์ดมาด้วย อย่างนี้ การ์ดมาด้วย ขอร้องน้อง มาแล้วตื่นเต้น ตื่นเต้นเอายังแม่งลุงก็ตกใจหมด การ์ดนะครับน้อง อะไรอ่ะ เมียมันเหรอ เอาไม่ใช่ อ๋อ sister เด
私はみんなのシスターだから。
sister เด sister ป้าบ
野蛮なお客には帰ってもらおう。
อ่ะ อ๋อก็ดีก็ดีก็ดีบอกว่าไอ้เฮียดีบอกว่าดีก็ดีก็ได้ก็ได้ได้ก็ได้อยู่แหละ
私が仕切らせてもらうよ。
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ได้อยู่โอเค โอเคเลย แต่การ์ดไม่มา <laughs> โอ้โหการ์ดกูอยากได้การ์ดมากกว่าตัว what the fuck ต่อ ไปเลย เปิดเพลงทำไม ไปหุยทอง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 มาอีกแล้วดุดันแล้วทีนี้แล้วก็เปิดหน้าเปิดมาว่ะแหกปากทำไม แล้วก็แตกสองโอ้โห กูคุ้มแล้วฮู้
気安く話しかけないで。
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ตื่นเต้นจัด ตื่นเต้นจัดน้อง โล่กูว่าใช่แน่ๆเลยอีใบ diamond ชัวร์เลย
おじさんの力が必要。
diamond แน่ๆเลยกูเอาไม่ใช่ diamond โอ้โหมาแล้ว
おじさんの娘が3 人いてね。
combo เฮ้ยโคตรคุ้ม ไปเลยการ์ดต่อน้อง การ์ดมา รีวิวได้สบายบื้อแล้วกูชีวิตสบายแล้ว อ่าฮะ อะ เอายัง การ์ดนะครับขอการ์ดกูเบื่อกระทิงแล้วมาสองอ้าวฮะ เอายังโอ้โหยังไม่จบอีกเหรอยังไม่จบอีกเหรอ อย่านะไม่อ๋อโอเคหัวนี่มึงทำให้กูเหมือนลุงอรุณ อ๋อ โอ้มาเยอะจัง ทำไมหัวกลมมาเยอะจังหัวเห็ดเฮ้ยใช่เปล่า เอายังไม่ใช่ว่ะมึงช็อต feel กูหลายครั้งแล้วไอ้เกม มาสักทีแล้วก็
素晴らしい絵が描けそう。
อ๋อ PVP ก็ การ์ดหลายสัตว์ ไปไม่มีการ์ดว่ะ แต่ก็คุ้มแล้วแหละน้องทายทั้งหลายพี่คุ้มมาก แล้วพี่ก็มีตั๋วเหลืออยู่ประมาณ 1,600 อ่ะ ไปให้สุดเดี๋ยวประตูทอง เห็นแล้ว ก็เฮ้ย ไม่จบ มาสองแตก ไม่แตกแล้วแต่การ์ดมานี้ต้องการแล้วแหละ ไม่เอาแล้ว มาอ๋อนึกว่าใช่ ยัง หุย มันคุ้มอ่ะน้อง อยากเอาการ์ดอ่ะ ขอการ์ดนะครับ กระทิงอีกแล้ว ยังไม่ใช่โอเคดีมาก การ์ดนะครับ การ์ดเอ้ยตักกะแตนอะเอายังนึกว่าตักไอตู้นไอตัวนู้น นึกว่าใช่แล้วก็ยังไม่มานะฮะ แล้วก็ใครครับอันนี้โล่ อ๋อยัง มาอีกอ๋ออย่าพึ่งนะอย่าใช่นะยังไม่ใช่การ์ดสิ การ์ดดิครับกูสุ่มจนหมดตูดแล้วเนี่ยการ์ด โอเคครับไม่มา กะทิ้งอีกแล้วทำกูเสียว
団長の俺がくだらねえわけにはいかねえな。
ทำเสียวแล้วก็มาจริง โอ้
ああ、バカ野郎ども、元気？
อยากได้การ์ด มาแต่ตัว การ์ดไม่มา20 โล อ่ะรวมๆแล้วได้บ้างวันนี้ ได้ยามิมา3ตัว2หรือ3วะ2ตัว ได้ยามิมา2ตัว แล้วก็ได้ ไอ้วิลเลียมตัวนี้มา2ตัวเหมือนกัน เดี๋ยวขึ้นมัน LR แม่งเลย ได้
出番だ。
อันนี้มาอีก1ตัวคือแอสต้า1ตัวใช่ไหมนี่กี่ตัววะ1 2 3 4ตัว แล้วก็ได้ตัวไฟมา5ตัว ไอ้ผู้กันมา6ตัว ไอ้นี่มานกเป็น7ตัว นกนี่มันชื่อโนเซลใช่ไหม7ตัวแล้วก็ โลตัส8ตัว8ตัวเหรอกับ1การ์ด1การ์ดของไอตัวนี้ตัวไฟ8ตัวเลยเหรอ